ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเขียนคิ้วให้ดูกัน นี่ อันนี้คือคิ้วที่ยังไม่ได้เขียน ปึ๊บ เห็นไหม เราจะเขียนด้วยเจ้าตัวนี้ นี่ มา อันนี้บางคนบอกว่า เฮ้ย เหมือนไฮไลท์เลยอะ มันไม่ใช่นะคะ มันคือ นี่ สามารถปัดคิ้วแล้วก็เขียนคิ้วได้ในตัวเดียว วิธี อุ๊ย เราใช้ข้างที่แหลมๆนี้เขียน เรียกง่ายๆว่าเป็น 2 in 1 แล้วก็ปัด ใช้อันนี้ปัด แน่ เห็นไหม อีกข้างหนึ่ง ฟุ๊บ อันนี้จะแต่งแบบไม่เข้มนะ เอาแบบใสๆ แล้วก็ปัดเลย เสร็จแล้วคิ้วเรา เติมข้างในอีกหน่อยนึง เรียบร้อยแล้วคิ้วเรา วันนี้เราก็จะมาให้ดูเพียงเท่านี้ เราก็จะไปแล้ว ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE ID LINE ซุกซน SOOKSON ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย